เอาเลยครับโอ้โหบักใจครับตัวนี้นี่
หนีไปมุดอยู่ลาง
เอ้าตัวซี่เข้ามาแล้วครับผมไอทิศไม่เห็น
ว้ายเสร็จ
นี่ครับผม โอ้หมดพี่น้องเลยโอ้เดี๋ยว โอ้โหพลังสีฟ้าครับเห็นไหมพี่น้องอยู่ในหูนี่ครับ
ออกจากร่องมาพอดี
เดี๋ยวตายคาหูเลยตัวเนี่ย โอ้โถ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 
ถ่ายได้งาม โอ้มันนี้บ่ผิดหวังแล้วครับ
สุดท้ายยังไอทิศได้นี่
นี่ได้สิ
ผมสวัสดีครับแฟนพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้คนล่าหนูก็สิพาพี่มาล่ากลับคือเก่าครับผมเอ้ยมาล่าหนูครับผมมาล่ากลับเนาะผิดจุดผิดจุด <laughs> คนล่าหนูครับผม มาล่าหา ไม้เด็ดล่าหนูกันครับผมมื้อนี้ ไม้เป็นเขาไทยเบิดเลยครับมื้อนี้หานคู่แท้ครับผมนี่นี่ครับ เป็นคู่แท้มื้อนี้ครับผม ถาพันสร้างมันสร้างอยู่พูดซอยหนึ่งครับเบิ้ลมา หนูมันแรงมากพี่ หนูแตกปุ้งมาสองสามตัวนึง มีอย่างไรมาเนี่ย มันมีแนวอะไรมาวะ โอ้ย ยังไม่ได้เอาใหม่มานำ <laughs> หวาดเสียวแล้วครับเอาไปหน่อยให้เบิ้งไม้ครับนะ โมลายจะห่างเสียเวลาครับผมนี่ครับมันไม่ต้องไม้นี่ เห็นไหมหูมันอยู่นี่นะครับออกมานี่ครับผม ห้อยมันมานี่ครับเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมห้อยมันไปพุ่นครับเห็นไหม ไปพุ่นผมใส่ดักมาหนึ่งหลังสองหลังแล้วครับผม วันนี้มาใส่นี่เป็นหลังที่สามครับผม ดักปากหูเลยครับผมมัน เขาจะถ่ายรูปจักหน่อยกัน ครับผมมาหลุนน้ำกันนะครับว่ามืออื่นสิมานว่าหมานนะครับเนาะ ผ่านสร้างพันมาอยู่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาใส่ไว้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ไปใส่ฟังหุ่น คู่สามครับผม หลุนน้ำกันครับ พ่อพี่น้องมือนี้แล้วแต่เป็นสันอาทิตย์ว่า <laughs> ผ่านสร้างวางในมือนี้
น่าจะดีกว่าทุกมือนะ
ฮะหนาวนะ ลบจิมได้แฮะตัว คุณสร้างหนึ่งตัวหนึ่งแต้มเนี่ย นะครับผมพี่น้องมือนี้ผมก็ปั้นสร้างกับไส้กลับเรียบร้อยแล้วครับผม คนละยี่สิบหลังครับเรียบร้อยเต็มที่ครับมือนี้ เอามาหลายไปเมื่อยครับผม เก็บไปใส่หลายมือท่านไอ้สร้างว่า <laughs> เอาใส่เบื้องไม้สุดท้ายของคนล่าหนูนะครับผมคอยสร้างว่าคักเพิ่นว่าแต่ว่ายามไปดอกครับจุพุ่นมันไกลเมื่อยแล้วสิเป็นลมก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่เบื้องไม้ของคนล่าหนูครับบัดนี้นี่ครับพี่น้อง <laughs> ว่าไงครับนี่ตายว่าตายครับนี่ลงความเห็นมาเลยครับนี่ว่าตายว่าตายครับนี่แล้วเสียล้วนน้ำอื่นนี่ครับผมบ่ได้ว่างไว้นี่นะครับครับผมว่างเทิงนี่ครับผมนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ใส่เงี้ยขี้ไตเนมกับพลังสีฟ้าครับสูตรเข้มข้นครับนี่เห็นบ่ห้อยมันไปพี่น้องคนครับห้อยมันแลนมากครับมันขึ้นมาจากนี่ครับโหหนึ่งมันทะลุมานี่นะครับได้นี่เห็นบ่ครับทะลุพุ่นเขาแลนพุ่นนะครับห้อยขวดกินตายครับตัวนี้ไม่อยากโม้หลายพี่น้องเดี๋ยวดิฟ้าเอาแค่นี้ก็ได้ครับผม <laughs> มื้อนพ่อกันครับแม่นบ่ไอ้เทศ
แมนแมนแมน
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้าครับผม
รุ่นว่าสิโตเดียวคือเก่าบ่
เหงือไปพี่น้องกลับบ้านครับผมมื้อนี้พักผ่อนเผื่อมึงขี่มันก่อนมึงไงพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าสวยๆครับผมพี่น้องมื้อนี้ตื่นสวยต้องขอโทษขอให้หลายหกโมงกว่าแล้วพี่สร้างมาแล้วครับยามพูดไปยืนหมดพุ่นแล้วนะครับผมสวยครับพุ่นตะเวนเบิ่งนอนหลับตอนตีสี่พี่น้องเอ้ยสวยเลยครับผมไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องสวยแล้วยามกลับพักก่อนเลยครับผมจะเป็นยังไงเนาะเบิ่งครับนี่หมาที่เด็ดเขาอยู่นี่ครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผมสิหมานบ่หมานเนาะว่ามันที่เด็ดเติบอยู่แท้มื้อเช้าโอ้ไปเบิ่งครับผมทั้งหน้าครับผมโอ้ที่เด็ดคักพี่น้องอยู่ซื่อครับผมอ้าอยู่ซื่อพี่น้องมึงงึดบ่พุ่นครับเบิ่งขี่มันมันแล่นเล่นจนวินครับอยู่ซื่อๆครับผมอ่ะโอ้ยว่าแท้เนาะบัดนี้พุ่นน่ะพี่น้องหมู่งึดบ่เฮ้ยตายแล้วแบบนี้ตาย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 โอ้ยพี่เดี๋ยวมันตายหลังพี่พี่น้อง <laughs> ครับผมนี่เรียบร้อยครับผมนี่มาตายกับโพดหวานครับผมนี่ <laughs> นี่ครับข้าวโพดหวานเท่านี่ครับสูตรสองนะครับน้ำสีแดงๆครับพี่น้องครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ปั๊บนึกว่าจะบ่ตายมาตายหลังพี่บัดนี้เอาเรียบร้อยแล้วครับผมอืมหลังต่อไปครับข้างหน้าเขานี่เป็นไงมีตัวเดียวนี่บ่โอ้ยหลังนี่หลุดพี่น้องเอ้ยนี่ครับเฝ้าเสือใส่ไปปากหูมันนี่ครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่ครับผมใส่ไปใกล้กันนะครับผมเฝ้าเสือพี่น้องเอ้ยอ๋อตรงไหนวะหลังหลังถ่ายที่สี่ครับไปเบิ่งดูถือวะโอ้ซื่อๆอยู่โคโลครับผมโอ้ห้อยขวดพี่น้องที่สี่ที่ห้าซื่อๆครับผมนี่เอ้ยหนูมีตัวเดียววะโมแมนนะหนูมีตัวเดียวนี่โมแมนแล้วครับผมครับนี่ซื่อๆครับนี่นี่ นี่ก็ซื่อๆอยู่ครับผมเออมีตัวเดียวสิวะมันหนาแมนเนาะครับเนาะไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม <laughs> อุ้ยเรียบร้อยพี่น้องหลังนี่ขอจ้าหนูมันตายครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นปะเดี๋ยวขอจะขอจะเคลียร์หนูครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหนูมันตายครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เคลียร์หนูก็ได้พี่น้องเด้อนี่ครับมันตายครับผมนี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นี่ครับตัวที่สองของเรานี่ครับผมเฮ้ยเรียบร้อยครับไปครับผมพี่น้องหลังต่อไปครับผมพี่สั่งรอดละสองตัวแล้วครับสองเสานี่ไปทำงานครับผมหุ่นเอาทั้งหนาหุ่นครับเป็นตัวหมานต่อบ่ไปเบิ่งครับผมซื่อๆเยอะพี่น้องนั่นนี่เงี้ยโพดหวานอู้ทางหนูครับเป็นแต่เสียบบ่วงครับไปหลังต่อไปพี่น้องครับผม
ต่ออยู่บ้าน
หมดแล้วฟ้าวซ้ำพี่น้องหลังนี่อีหยังวะมันออกมาทางพี่ไหมมึงพี่น้องฟ้าวเสย <laughs> ได้ได้ตัวเราไหนทิศ
ได้สองแล้ว
ห้วยลบความสบประมาทได้ตัวนี้
รับประมาทได้นี่
นี่ยังมาจบได้นี่พี่น้องได้เครื่องทางได้สองตัวแล้วไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผมห้องทางนี้ไปไปครับผมน้องยามกักกันต่อครับลงนี่ไปได้ทิศลองเบิ่งวะจงหน่วยกาตายมาก่อนครับผมเป็นยังไงปืนใหญ่ทำได้หลังนี่จำมาผิดอ่ะห้อยขี่บักใหญ่ไหมส่งกันพี่น้อง
เสือกคือมุดไปอยู่ในป่า
มั่วห้วยใช่ไรทิศมุดไปใช่ละมึงก่อน
ลากแล้วมั้งปูน
โอ้โหหดกูกูพี่น้องพี่โอ้โห
โอ้ย
ตัวมันงามเลยครับนี่ใช่พี่น้องเพื่อ
เออ
การคอที่ครับแบบเนี้ยเอออ่าบ่เป็นปืนใหญ่ตัวนี้
ใครแน่
ขาดการพิษ
เออ
แค่นี้ครับแบบนี้โอ้ขี้ไตตัวงามครับผมตัวที่สามมาละ <laughs> แจ้งไหนอาทิตย์แล้ววะ <laughs> เบิ่งครับไปทางไหนสองหลังแล้วก็ได้บอยหลังหนึงไปเบิ่งครับผมเรื่อยๆเอาเลยครับโอ้โหบักใหญ่ครับตัวนี้นี่
หนีไปมุดอยู่ลาง
เอาตัวที่สี่ครับมาแล้วครับผมไอทิศไม่เห็น
ว้ายเสร็จ
นี่ครับผมโอ้หมดพี่น้องเอ้ย
โคตรหวาน
หมดหวานนะว่างไว้ทั้งหยาเลยครับนี่นี่ครับผมว่างไว้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้เข่าเต็มหนาเลยครับนี่นี่ครับสรุปครัวโคตรหวานทั้งเลยกันมาครับนี่สุดยอดตัวที่สี่มาตัวที่หามีวะครับหมดตายแล้วมั้งเสียงตึงไหนที่ตัวที่หาไหมพูดแล้ว <laughs> คุยไปก่อนแล้วคนละหนู
ตาไม่ค่อยดีเออเนี่ยเป็น
เนาะโอ้ยทางนี้ซื่อๆอยู่ครับผมพี่น้องซื่อ บ่ถือข้างหลังเนี่ยว่าที่เป็นตัวที่หาบ่แม่นตัวเนี่ย ฮะ
มันพอออกไม่ได้แต่มัน
โอ้
มันเปียกสิเนี่ย
ขวดเป็นไม้ตัวนี้พี่น้อง เห็นบ่โอ้หัวขวดไหม
อืม ฮะ
ขวดไม้ตัวนี้
เออ
โอ้มันขุดไม้พี่น้องเอ้ยนี่
มันยกมือ เพิ่งขวดมาขึ้นนะมั้งค่ะ
เออ กับผมอยู่ข้างหน้าเลย
อู้
โอ้ มันมาขวดไม้พี่น้องเอ้ย
ดินเปียกอยู่มันเปียก
เฮ็ดจังไดวะ ที่มันเปียกเลยนี่ หัวขวดโอ้ยใหม่ๆเลย ตรงเด้อ
ขุดไปยังบ่ทันเลิกมั้งเนี่ย
เอ้ยสิขุดซะบ่
บ่
<laughs>
เฮ็ดงานเลยไม่แน่นี่แหละ
ซื่อๆเนี่ยขวดขวดหวานครับพอที่ซื่อๆอยู่เอาเอาเอา
คือ
สิเล่นมือเจ้าของบ่
อันนี้คืออันภาพอัน
อยู่ไส ข้างหน้าเด้ออ๋อตู้ห้อยขวดปานนี้ไอ้ทิศ เห็นเห็นยาเขาฉีดยาเข้าตัว ใส่ล่ะใส่ไปใส่อีก ฮะ ใส่ล่ะ ฮะ
เดือดตึง
เชือกตึงใส่ล่ะ โอ้โหตายโอ้โหตึงเป๊ะเลยครับพี่น้องเอ้ย
นั่งตะโกอยู่ในร่อง
หืม โอ้เดี๋ยว โอ้โหพลังสีฟ้าครับเห็นไหมพี่น้องอยู่ในหู้เลยครับ
ออกจากร่องมาพอดีจัง
เดี๋ยว ตายคาหูเลยตัวเนี่ย <laughs>
โอ้
โอ้ตัวงามอยู่ครับผม
ตัวที่สามมาแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้โหได้สามแล้วครับเพิ่นว่า ไม่ใช่อีกบ่เนี่ย
เดี๋ยวออกมัน
โอ้มันอยู่ในหูเขิบ โอ้ย
อยู่ฟังนั่นตัวนะ
ไป สั่งมาตัวหนึ่ง
นิ่ง
ฮะ
นิ่งเงียบเลย
เงียบมิดซีรี ติดพี่เด้อเด้อ
ว่าที่เขาหู
โอ้ได้สามตัวเลยหูมันอยู่นี่โอ้มันอักเอาหูมันคักเนาะ ไปหลังต่อไปครับผม
ไป
โอ้โหมันไปใส่ละหือ มันตายเนี่ยหนูมีตัวอยู่
ออกข้างล่างนี่
ออกบ่
ออกข้างล่าง
ให้มันปีนเพิ่มนี่
อืม
นี่ไหมนี่ให้ผมเหยียบบ่แม่นนะ
บ่ได้เยอะ
นี่
ออกข้างล่าง
ฟ้าวพี่น้องไอ้หลังสุดท้ายเฮาก็ได้
อืม
ซื่อๆอยู่ไป ไปทิศไปเจ้าใส่หลังสุดท้ายเจ้า
โอ้อยู่ป่า
ห่วยพระท่านเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายของไอ้ทิศครับผม ใส่ก็ว่านี่บ่
อืม
ฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับผมมีหมานหมานบ่หมาน โอ้ของแม่นมันละเนาะจังซี่นะ
จ้ะ โอ้ย
อ๋อ
มีมีมี
หึเสียกตึงไอ้ทิศ ป๊าดเห็นแล้วพี่น้อง ปื๊ด้
เฮ ย
โอ้โถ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 
ปิดท้ายได้งาม โอ้มื้อนี้บ่ผิดหวังแล้วครับ
หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายยังไอ้ทิศได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ได้สี่
โอ้ แม่นแล้วสิของตายมันตัว
นะ
ตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียว
อืมตัวเดียวมันลุยบักโทษบัก
กินอยู่นี่นะท่านเนาะ
โทษมันติ โทษ โทษเหรอตัวเดียวอยู่นี่เนี่ย
ตัวเมีย น้ำเดียวทำ
อืมมาพี่น้อง
เนี่ย
กลับบ้านไปสรุปยอดครับผมว่าจะใช่ครับมื้อนี้ <laughs> เราก็สร้าง
เอาไว้เมื่อที่ไหน
เป็นยังไงครับมื้อนี้รายได้รายจ่ายเฮา คนละหนูครับไอ้สร้างครับผ่านสร้างเฮาครับสิมาสรุปผลงานงานให้เบิ่ง นะครับผลงานมื้อนี้เมื่อวานนี่ใส่น้ำคูนแท้แล้วก็น้ำรองน้ำนะครับเด้อ น้ำส่งน้ำเข้าหน้าครับผมว่ามื้อนี้ก็มันเป็นไงครับเรา ระหว่างผมกับไอ้สร้างผู้ชนะมื้อนี้
<laughs>
<laughs> นี่ครับผมผลงานทั้งมื้อนี้ครับผมนี่
ใส่งาม
ใส่งามครับผมนี่เห็นปะ เอ้ยคนละสี่ตัวมื้อนี้ไอ้สร้างบอกลบความสบประมาทได้แล้วครับผม
ๆบบ่แต้มเดียวแหละครับ
อืม จะได้เป็นพันสร้างสี่แต้มนะมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ได้สี่ตัวครับผมคนละสี่ตัวกับยี่สิบหลังครับผม พี่น้องนี่ครับแต่ในคนละหนูก็ฝากช่องคนละหนูด้วยครับผมเพื่ออยากรู้หลักการวิธีการใส่กับหรือว่าวิธีการอ่านไม้กะ กดติดตามไว้ได้ครับผมช่องคนละหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมหรือว่าไอ้ไหมลพบุรีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มีความหมายคนละสี่ตัวครับใกล้สร้าง สวยแล้วแดดร้อนพี่น้องกลับบ้านกันนะครับมื้อนี้ มื้อแรงไอ้ไอ้สร้างได้มาบ่นี่
บ่ได้มาเฮ็ดงานครับ
บ่ได้มาคนละหนูบินเดียวครับมื้อแรงเอาคัก
<laughs>
<laughs> เอาละครับผมสวัสดีผมใกล้สร้างอ่ะ ลาพี่แล้วน้องกันได้ครับผมมีภารกิจต้องไปต่อนะครับเนาะ สำเร็จนะครับพี่น้องนี่ครับผม สี่ตัวขอให้สร้างอีกสี่ตัวครับผมนี่
ไป
นี่ครับ
เดี๋ยวไม้หน้าพอกันไหม
ครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ครับ